สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับวันนี้จะมาฟังเทคนิคฝึกเทรดครับ ฝึกยังไงให้เก่งเร็ว นี่เป็นสูตรของยอดนักสวิงเทรดที่เขาปั้นพอร์ตโต 100% นะครับ คนนั้นคุณแอนโทนีชีนะครับ ก็ยังคงเป็นการถอดความนะจากบทสัมภาษณ์เขานะครับ Trading Millions นะ How I Finally Became a Profitable Swing Trader นะครับ มีตอนนึงครับผมชอบมากเลย เขาบอกว่า เขามีสูตรนะฮะ ในการเรียนรู้เทรด ให้ไปได้ไวครับ เคล็ดลับเขาคือ ไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวครับแต่ต้องลงลึกนะ ลงลึกครับไม่ใช่แค่ศึกษาอ่านผ่านๆนะครับ ต้องเรียนให้ลึก เขาเติบโตเพราะว่าเขามีระบบดูดซับความรู้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เขาว่าเขาไม่ได้อ่านทุกอย่างผ่านๆนะแต่เขาลงลึก ทุกอย่างที่เขาคิดว่า work ครับแล้วทดสอบมันจนฝังเข้าไปในสมองเขาครับ เขาแบ่งการเรียนรู้เป็น3ระดับ1คือเปิดรับ อ่านดูฟังอย่างหลากหลายครับ2ทดลองครับเอาแนวคิด มาทดลองเทรดจริงครับ3ย่อยครับ บันทึกว่า อะไร work อะไรไม่ work ครับ นอกจากนั้นเขายังมีการโพสต์ลง X หรือว่า Twitter นะ ไม่ใช่เพื่อโชว์นะครับแต่เป็นการ บันทึก ให้มันฝัง ลึกเข้าไปครับการเขียนไม่ใช่เรื่องที่ธรรมดานะครับยิ่งคุณเขียนออกมามากเท่าไหร่นะครับ สิ่งนั้นมันจะฝัง เข้าไปในความทรงจำในสมองก็มากขึ้นครับ มันเหมือนกับการบันทึกลงฮาร์ดดิสก์นะ อ่านมันผ่านมันจะเก็บไว้ที่แรมฮะ ความจำระยะสั้นรอวันถูกสลายไป แต่ถ้าคุณเขียนคุณบันทึก ยิ่งคุณสอนนะนั่นแหละครับมันจะฝังลึกเข้าไปมากกว่าการอ่านเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยนี่เป็นหลักการสำคัญนะครับ คุณยังเป็นต้องมีการทำให้มากกว่าคนทั่วไปครับ นอกจากนั้นฮะ เขายังใช้หลักการที่ว่า หาเพื่อนร่วมฝึกด้วยนะ เคล็ดลับคือ หาคนเทรดด้วยระดับใกล้เคียงกันครับ หาเพื่อนร่วมเทรดพูดง่ายๆนะแล้วก็พูดคุยกันทุกวันฮะ เขาไม่หาอาจารย์นะแต่ว่าหาเพื่อนร่วมทางครับ คุยแต่ละวันว่าเห็นอะไรในตลาดบ้าง เปรียบเทียบแนวคิด ถกกันว่าใครเห็นหุ้นตัวไหนก่อน ให้กันดู execution แล้วก็ feedback ฮะ ยิ่งคุณเจอคนเก่งคุณนะ คุณจะโตเร็วมากนะ เพราะว่า คุณจะ ไม่อยากแพ้เขาครับนี่ครับนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญที่คุณแอนโทนีเขาใช้นะฮะ นอกจากนั้นฮะเขายังมีวงจรการเรียนรู้แบบรวดเร็วด้วย เขายึดหลักที่ว่า เห็นสิ่งที่ตลาดให้เราเรียนรู้ครับ เช่น หุ้นตัวไหนที่มัน break out แล้ว follow through บ้างครับ แล้วก็สรุปเป็นภาษาตัวเองครับ เขียนลง Twitter บันทึกใน Discord ส่วนตัว ทดสอบสิ่งที่คิดว่ารู้ตลาดจริง แล้วก็ดูผลปรับปรุง เสริมสิ่งที่ขาดครับ แล้ววนซ้ำครับ นี่คือ การเรียนรู้ที่แท้จริงครับ ไม่ใช่แค่อ่านนะครับ แต่เป็นการ อธิบาย ให้ตัวเองเข้าใจครับ อีกทักษะหนึ่งครับที่เขาบอกว่ามันสำคัญมากคือการสังเกตครับว่า นักเทรดเก่งเนี่ยนะ กับนักเทรดทั่วไปเนี่ย มันต่างกันยังไงครับ ความต่างของนักเทรดเก่งกับนักเทรดธรรมดาเนี่ย มันมีอะไรที่ต่างกันบ้างครับ นั่นคือ ความช่างสังเกตครับ การจับประเด็นนะ ว่า อะไร ที่ work บ้างในตลาดตอนนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ฝึกสังเกตด้วยการดูว่า break out ช่วงนี้มี follow through หรือไม่ เปรียบเทียบพวกนี้เขาเทรดครับ แข็งแรงกว่าตัวอื่นจริงหรือเปล่า เขายังบันทึกหุ้นที่ไม่เทรดด้วยครับว่า เขาพลาดเพราะว่าอะไรครับ นี่เป็น mindset สำคัญนะครับที่เขาใช้ในการเรียนรู้ครับ นี่เป็นแนวทางที่ถ้าคุณอยากจะไปได้เร็ว กว่าทั่วไปกับคนทั่วไปนะ ต้องทำครับต้องทำนะ ไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวครับแต่ต้อง เอามาละเลียดด้วย ทำความเข้าใจ แล้วก็อธิบายให้ตัวเองเข้าใจ ยิ่งอธิบายให้คนอื่นเข้าใจด้วยนะผมว่าสุดยอดครับ คุณจะได้ทั้งความรู้ด้วย และคุณยังได้เครือข่ายด้วยครับ ผมชอบประเด็นนี้เนี่ยคุณต้องหาเพื่อนร่วมฝึกครับ คือ พยายามครับ พยายาม คบกับคนที่เขาเก่งคุณนะพูดง่ายๆนะเรียนรู้จากเขา แอนโทนีได้ใช้หลักการแลกเปลี่ยนกันครับแต่ผมใช้หลักการเนี่ยผมแทรกผมแถมตัวเองแล้วกัน ผมเป็นคนที่ introvert นะผมไม่ชอบคุยกับใครมากผมจึงชอบตามนักเทรดที่เก่งเลยล่ะ ระดับ top เลยล่ะปั้นพอร์ตตัว 100% นี่ผมจะตามเลย โดยเฉพาะคนที่เขาโพสต์นะ เขาโพสต์หุ้น ที่เขาเทรดเป็นประจำนะอย่างเช่นล่าสุดนี่คือผมตามบ่อยมากคือ อาจารย์โอนะโอลิเวอร์เคลนะ เขาจะมีช่วงเวลาเขานะ สังเกตง่ายๆเลย ช่วงไหนที่เขาเทรด เยอะเนี่ย เขาจะโพสต์รัวๆเลยวันนี้เขาทำการบ้านตัวไหนบ้างเข้าตัวไหนบ้างใครไหนบ้างนะนั่นแหละ เป็นที่สังเกตว่าช่วงนั้นตลาด มันเทรดได้เงินง่ายเว้ยเซียนจึงลงสนาม แต่ช่วงไหนก็ตามที่เขาหายไปนะ แล้วเขาไม่เทรดฮะ เราก็ ตีความเลยว่านะผมตีความเลยช่วงนั้นอะตลาดไม่น่าเล่นละ หรือเขาอาจจะแค่ ทนรวยต่อไปยังไม่ถึงเวลาลงมือตัดสินใจนะ นี่ครับ ผมจะตามคนที่เขา เทรดเก่งจริง พิสูจน์ชัดว่าเขาเก่งจริงเช่นโดยเฉพาะคนที่เขาแข่ง US Investing Championship แล้วก็ มีผลงานที่ประจักษ์ครับติดอันดับต้นๆเนี่ย นั่นแหละครับดูซิว่าเขามี Twitter หรือไม่ ถ้ามีดูซิว่าเขาโพสต์เรื่องอะไรบ้าง เอาที่เขาโพสต์เฉพาะเรื่องการเทรดนะครับเรื่องส่วนตัวผมไม่ตามนะผมก็ไม่สนใจเก่งแค่ไหนก็ตามถ้าเขาไม่โพสต์เรื่องเทรด ที่มัน ทำให้ผมเก่งขึ้นผมก็ไม่ตามฮะแต่ว่าใครก็ตามที่โพสต์เรื่องการเทรด หุ้นให้เขาเทรดตัวไหนบ้างนะ เขาเทรดยังไงจุดซื้อตรงไหนเนี่ยศึกษาเรียนรู้ ผมพบเลยนะว่าว่ะ สิ่งที่เขาเทรด กับสิ่งที่ผมเทรดนั้นคนละเรื่องเลยนะ นี่เป็นการเปิดโลกนะเนี่ย ถ้าคุณ ไม่สามารถจะ คบหาเขาได้คุณสามารถ ติดตามเขาเรียนรู้ได้ครับเฉพาะตอนเนี้ยโลกยุคนี้นะ โลกโซเชียลเฉพาะ X นะผมแนะนำ X หรือว่า Twitter เนี่ย ดีมากครับ นักเทรดชั้นยอดนะ top trader จำนวนมากเขาลงที่ X กันนะครับลงที่ Twitter แล้วเขาก็โพสต์เป็นประจำครับ อาจารย์โอเรียกว่าเคลนะลอลิฟสักอย่างนะคนนี้เขาโพสต์เรื่องของหุ้นเติบโตแล้วกราฟเนี่ยสดๆเหมือนกันจุดเข้าซื้อเขามีการระบุชัดเจนศึกษาได้ครับ พี่มาร์คไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มันก็มีเรื่องของ mindset ที่เราสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็มีหลายคนที่เขา เป็นสายสแกนนะเฉพาะกลุ่ม Deep View เนี่ย Deep View เป็นของ Trader Lion นะก็จะมีการโพสต์หุ้นที่มัน ติดแรงสูงๆอีกที่หนึ่งTrend Spider ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเขาจะมีโพสต์หุ้นที่มันติดแรง Episodic Pivot หุ้นที่มันเปิดแก็บแรงตามข่าวเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็เก็บมาเป็นข้อมูลในการ ทำการบ้านต่อไปได้ครับ นักเทรดเก่งจำนวนมากนะครับ อีกคนหนึ่งคือคุณเวฮาวนะเป็นคนฮ่องกงหรือจีนนั่นแหละเขาก็มีการโพสต์หุ้นตัวเนี้ย พื้นฐานเป็นยังไงจุดซื้อเขาซื้อตรงไหนแล้วก็มีการระบุ แนวต้านแนวรับต่างๆซึ่งเขา detail ดีมากครับเนี่ย ตามเขาไหมครับคนที่เก่งๆนะ มันทำให้ ยกระดับตัวคุณเองให้มากขึ้นจากการเรียนรู้จากเขา อีกคนหนึ่งเป็น FC ผมชอบเรียกว่า FC ซุปตาร์นะเขาเก่งกับผมฮะ ผมก็เรียนรู้จากเขาวิธีการที่เขาเลือกหุ้น วิธีการอ่านพฤติกรรมราคาของเขาแล้วก็แนวคิดเขา ทำให้ได้แรงบันดาลใจเฮ้ย คือผมไม่แข่งเขาหรอกเพราะผมคิดว่าผมสู้ไม่ได้แต่ว่าผมว่าเฮ้ยมันเป็นแรงผลักดันที่จะ ยกระดับตัวเองให้มันไล่ตามเขาให้ได้ประมาณนี้นะนี่เป็น แนวทางที่ผมใช้แล้วผมคิดว่าคุณควรจะทำนะ อย่าเพียงแค่อ่านเฉยๆครับอย่างน้อยนะ คุณควรที่จะทำความเข้าใจ แล้วก็สรุปให้ตัวเองเข้าใจครับ ที่สำคัญครับพยายามเรียนรู้ที่จะ ศึกษาว่า ทำไมเขาจึงซื้อหุ้นตัวนี้ ศึกษาวิธีคิดเขาครับ ถ้าเราศึกษาวิธีคิดเขานะ เราก็จะเอาไปใช้ได้ในอนาคตด้วยตัวเองครับมันเป็นคล้ายกับว่า ศึกษาวิธีการที่เขาจับปลาครับอย่าเอาปลาจากเขานะอย่าลอกหุ้นนะฮะโอเคละผมเองก็กึ่งๆนะลอกหุ้นกับศึกษาวิธีการเข้าแต่ว่า จุดเข้าซื้อของเราครับ ควรเป็นจุดที่ เรามองว่า เรามีความสบายใจที่เขาที่จะออก ต้องรู้ครับวันนี้จะดีกว่านะไม่ใช่ว่าเขาซื้อตรงนี้แล้วก็ พรุ่งนี้ก็ซื้อตามไม่ใช่ครับดูสิตัวเนี้ย ผมยังมีหลายครั้งนะเอ๊ะเขาโพสต์ตัวนี้หลายคนเว้ยมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากพี่มาบอกว่านะ นักเทรดสายโมเมนตัมทุกคนนะ จะมี list หุ้นเข้าเทรดตัวเดียวกัน จริงนะเรื่องนี้จริงนะ นักเทรดสายโมเมนตัมทุกคนนะ จะมีหุ้นที่เข้าเทรด กลุ่มเดียวกันกับชุดเดียวกันครับอยู่ที่ว่าใครจะถือสั้นถือยาวครับ ดังนั้นเนี่ย พิสูจน์ชัดนะว่าถ้าสาย CANSLIM สายโมเมนตัมนะเนี่ย list หุ้นคล้ายกันนะจะมีต่างแค่ตัวของตัวแต่ว่าหุ้นตัวที่เหมือนกันนะมันจะ เป็นเซตเลย 4-5 ตัวนี่เหมือนกันอาจจะมีปลีกย่อย 2-3 ตัวที่แตกต่างกัน ถ้าเราสามารถจับเลยนะอ๋อตอนเนี้ย เซียนนะเขาเข้าหุ้นตัวนี้เว้ยเหมือนกันเลยเนี่ยนั่นแหละ เราสามารถเอาเป็นหุ้นตัวหลักเราได้ แล้วก็ศึกษาทำการบ้านหาจุดเข้าซื้อที่เสี่ยงต่ำของเราเองครับแบบนี้จะทำให้เรานั้น ได้ทักษะได้มุมมองได้หุ้นที่มัน ทำให้เรานั้นเติบโตไปไวครับ คือการลอกหุ้นไม่ใช่เรื่องแย่แต่ว่าถ้าเรารู้ว่า ทำไมเขาจึงซื้อ และจุดซื้อไหนที่ดีนะมันจะเป็นเหมือนกับการสร้างแรงดูดนะ ถ้าเราเคยชนะสักครั้งหนึ่งได้นะ เดี๋ยวครั้งใหม่จะมาครับนี่เป็นคำพูดเสียอยากที่ผมชอบมากนะดังนั้นเนี่ย ศึกษาเรียนรู้จากเขาเดินตามรอยเขาครับ จากวันหนึ่งฮะเดี๋ยวคุณจะมีรอยเท้าตัวเองครับแต่เริ่มต้นนะ ให้เรียนรู้จากคนที่เขาทำแล้วสำเร็จเท่านั้น คนที่พิสูจน์ชัดว่าเขาสำเร็จ เรียนรู้จากเขา แล้วคุณจะไม่หลงทางครับเป็นเดียไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ